คุณเคยคิดไหมว่าแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่ง อาจซ่อนความลับที่เศรษฐีระดับพันล้านยังต้องช็อก เพราะคืนที่เขาแอบตามเธอกลับบ้านเพื่อดูว่าเธอแอบเอาอาหารเหลือไปทำอะไร เขากลับพบเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตเขาทั้งหมด ชายหนุ่มผู้เป็นมหาเศรษฐีคิริน เดินยืนเงียบๆอยู่ริมกระจกสูงของคฤหาสน์เขามองเห็นแม่บ้านคนหนึ่งกำลังเดินออกจากรั้วหน้าบ้านอย่างรีบเร่งหญิงคนนั้นชื่อมีนา เธอเป็นแม่บ้านที่ทำงานเงียบๆไม่ค่อยพูด และทุกครั้งหลังเลิกงานเธอมักจะห่ออาหาร ที่เหลือไปด้วยเสมอ ปกติคิรินไม่เคยสนใจเรื่องเล็กๆ แบบนี้ เพราะอาหารในบ้านมีมากเหลือเฟือแต่วันนี้สิ่งที่ทำให้เขาขมวดคิ้วคือ มีนาห่ออาหารมากผิดปกติราวกับตั้งใจเก็บทุกอย่างที่ยังพอทานได้ไว้ในถุงใบใหญ่ใบหนึ่งก่อนจะรีบเดินออกไปด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลนอย่างประหลาด คิริมองภาพนั้นด้วยความสงสัยเขารู้ดีว่ามีนาไม่เคยขอขึ้นเงินเดือนไม่เคยซื้อของฟุ่มเฟือยและยังรับงานเพิ่มแม้ค่าจ้างจะเท่าเดิมสิ่งต่างๆ เหล่านี้ทำให้คิรินรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีบางอย่างปิดบังไว้ เมื่อความสงสัยเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อนในชีวิต เขาจะแอบตามแม่บ้านของตัวเอง รองเท้าหนังราคาแพงก้าวลงบนพื้นถนนอย่างระมัดระวังคิรินเดินตามเธอในระยะห่างพอสมควร ไม่ให้มีนารู้ตัวถนนยามเย็นค่อยๆเปลี่ยนเป็นเส้นทางแคบลงเรื่อยๆจากถนนใหญ่กลายเป็นตรอกเล็กๆ ที่แม้แต่ไฟถนนก็ส่องไม่ทั่ว แต่มีนากลับเดินคุ้นทางราวกับทำแบบนี้มานานแล้ว คิริไม่เคยคิดเลยว่าคนที่ทำงานในคฤหาสน์หรูของเขาจะเดินกลับบ้านผ่านบริเวณ ที่เต็มไปด้วยอาคารเก่าๆผนังลอกล่อนและกลิ่นชื้น ที่โชยมาตามลม เขามองใบหน้าของมีนาแม้จะมองจากด้านหลังแต่ก็สัมผัสได้ถึงความเหนื่อยล้าที่เธอพยายามซ่อนเอาไว้ทุกวัน ไม่นานเธอหยุดเดินหน้าตึกแคบแค่เก่าๆ หลังหนึ่งมันแทบไม่สมควรเรียกว่า ตึก ด้วยซ้ำประตูไม้เก่าผุพังจนเห็นช่องว่างด้านในและหน้าต่างก็ปิดด้วยกระดาษแข็ง คิรินยืนหลังเสามองภาพนั้นอย่างตกใจ นี่หรือคือบ้านของแม่บ้านที่ทำงานในคฤหาสน์หรูของเขา มีนาผลักประตูเก่าๆ เข้าไปเบาๆ กลัวมันจะดังเธอเดิน เข้าไปในห้องมืดๆ ที่มีเพียงแสงสลัวลอดผ่านช่องไม้แตกๆ และทันทีที่ประตูปิดลงคิรินได้ยินเสียงเล็กๆ ดังออกมาจากด้านใน เสียงที่ทำให้หัวใจเขาสะดุดไปชั่วครู่ เสียงที่ดูอ่อนแรงและหิวโหยอย่างที่สุด แม่ วันนี้มีข้าวไหม คิรินชะงักหายใจติดขัดไปชั่ววินาที เขาไม่เคยคิดว่าแม่บ้านที่เงียบขรึมคนนี้ จะมีใครอีกคนรออยู่ในบ้านที่แทบจะพังทลาย เขาก้าวเข้าใกล้ช้าๆพยายามมองผ่านช่องประตูที่แง้มอยู่เล็กน้อย ภาพที่เห็นทำให้เขายืนนิ่งราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ มีนาวางถุงอาหารลงบนพื้นแล้ว คุกเข่าลงตรงหน้าร่างเล็กๆ ที่ค่อยๆโผล่ออกมาจากมุมมืด เด็กหญิงตัวผอมเสื้อขาดขาตาโตราวกับอดมานาน คิรินไม่เคยรู้ ไม่เคยแม้จะคาดคิดว่าแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งจะต้องสู้ชีวิตถึงขนาดนี้ และทุกการกระทำของมีนาไม่ใช่เพื่อตัวเองเลยสักนิด แต่เพื่อให้เด็กคนหนึ่งได้มีอาหารกินในแต่ละวัน คิรินยืนนิ่งใจเต้นแรงความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน และทำให้เขาตัดสินใจบางอย่างโดยไม่ลังเล คิรินยืนนิ่งอยู่ข้างประตูไม้ผุพังใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดในอกของตัวเอง ภาพที่เห็นตรงหน้ามันสะเทือนลึกลงไปถึงสิ่งที่เขาไม่เคยยอมรับมาก่อน ว่าเขาแทบไม่รู้จักชีวิตของคนที่ทำงานให้เขาเลยแม้แต่น้อย มีนาค่อยๆแกะถุงอาหารด้วยมือที่สั่นเพราะความเหนื่อยล้าผิวหนังของเธอแตกระคายจากการล้างถูพื้นทั้งวันแต่น้ำเสียงที่ใช้พูดกับเด็กคนนั้นกลับอ่อนโยน จนทำให้คิรินเผลอเงียบลงโดยไม่รู้ตัว วันนี้แม่ได้ไก่มาด้วยนะลูก เธอพูดพร้อมยิ้มบางๆที่พยายามซ่อนความกังวลเอาไว้ เด็กหญิงตัวผอมยิ้มกว้างตาเป็นประกายแม้จะดูอ่อนแรง เธอรีบคลานเข้ามาใกล้แล้วจับถุงอาหารแน่นราวกับกลัวว่ามันจะหายไป คิรินกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ภาพนั้นเด็กตัวเล็กผอมแห้งนั่งอยู่บนพื้นปูนเย็นๆใต้หลังคาที่รั่ว มันสวนทางอย่างสิ้นเชิงกับชีวิตที่เขาคุ้นเคย ชีวิตที่เต็มไปด้วยพรมหนานุ่มโต๊ะหินอ่อนอาหารราคาแพงที่เหลือทิ้งทุกวัน ในตอนนั้นเองเขารู้สึกเหมือนโลกสองใบปะทะกันตรงหน้า มีนาฉีกเนื้อไก่ชิ้นเล็กๆออกและวางลงในถ้วยพลาสติกเก่าที่มีรอยแตก มือเธอสั่นจนคิรินเห็นได้ชัดว่าเธอคงเหนื่อยล้าจนแทบล้ม ลูกกินก่อนนะเดี๋ยวแม่จะล้างเท้าให้ เธอพูดด้วยเสียงแผ่วๆ คล้ายคนที่ต้องฝืนความเจ็บปวดไว้ข้างใน เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นแล้วถามเบาๆ แม่กินด้วยกันไหม คำถามนั้นทำให้คิรินเผลอก้าวถอยหลังเล็กน้อย เพราะเขาเห็นแววตาของมีนา แววตาที่คนเป็นแม่ต้องเลือกโกหกลูก เพื่อไม่ให้ลูกเป็นห่วง แม่กินมาแล้วจะกินเยอะนะเดียว จะไม่มีแรงไปโรงเรียน แต่คิรินรู้ เขาเห็นกับตาว่ามีนาไม่ได้กินอะไรเลยตลอดทั้งวัน เพราะเธอมัวแต่ทำงานบ้านทั้งคฤหาสน์แทบไม่มีแม้แต่เวลาหายใจ เด็กหญิงไม่รู้ความจริงเธอเอาไก่เข้าปากคำเล็กๆ แต่กลับยิ้มเหมือนได้กินอาหารดีที่สุดในโลก ภาพนั้นกัดกินหัวใจของคิรินเข้าไปทีละนิด ขณะที่เขาเฝ้ามองเงียบๆเสียงหยดน้ำจากเพดานที่รั่วตกใส่พื้นดังแหมะแหมะทำให้เขาเริ่มมองไปรอบๆห้องผุพัง ผนังเต็มไปด้วยรอยแตกฝุ่นหนาเฟอร์นิเจอร์เก่า จนแทบไม่เหลือสภาพของเดิม นี่คือที่ที่มีนากับลูกต้องใช้ชีวิตทุกวันนั้นเหรอ หญิงที่ซื่อสัตย์ขยันและไม่เคยขออะไรจากเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว คิรินยืนกำมือแน่น โดยไม่รู้ตัวความโกรธพุ่งขึ้นมาไม่ใช่โกรธมีนาแต่โกรธตัวเอง โกรธที่ตัวเขาที่มีเงินมากมาย กลับไม่เคยสังเกตเห็นว่าคนทำงาน ให้เขากำลังลำบากขนาดไหน เขามองไปยังเด็กหญิงอีกครั้ง เธอกินช้าๆเหมือนกลัวว่ามันจะหมดเร็วเกินไป มีนานั่งข้างๆลูบผมลูกเบาๆ พร้อมถอนหายใจแบบที่แม่คนหนึ่งถอนออกมาเมื่อเก็บความเหนื่อยล้าไว้จนเต็มอก คิรินสูดลมหายใจลึกเขาเริ่มรู้แล้วว่าทำไมมีนาถึงเก็บอาหารกลับบ้านทุกวัน ทุกคำที่เด็กหญิงกินคือคำที่อาจทำให้เธอไม่หิวจนหมดแรงในวันพรุ่งนี้ ในขณะที่คิรินกำลังจะหันหลังกลับเสียงหนึ่งทำให้เขาชะงัก แม่ ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีงานทำเราจะกินอะไรล่ะ มีนาก้มหน้าน้ำตาคลอทันที แต่เธอกลั้นไว้ไม่ให้ลูกเห็น คิรินที่ยืนอยู่ข้างนอกกลับรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบจนเจ็บ ห้องทั้งห้องเงียบลง จนกระทั่งมีนาตอบเบาๆ แม่จะหางานทำให้ได้ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตาม คิรินหลับตาลงเขารู้ว่าเขาไม่ควรยืนฟังอยู่ตรงนี้ แต่ภาพทั้งหมดมันทำให้เขาขยับตัวไม่ได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างจับเขาเหวี่ยงให้เห็นความจริงที่เขาเคยมองข้ามมาทั้งชีวิต และในที่สุด เขาตัดสินใจก้าวออกจากมุมมืด คิรินยืนอยู่หน้าประตูไม้ที่ผุพังนั้นใจเต้นแรงจนเขารู้สึกเหมือนเสียงหัวใจดังไปทั่วห้องแคบๆที่อยู่เบื้องหน้าเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มีนารู้ว่าเขาแอบตามมาแต่หลังจากได้ยินคำพูดของเธอและลูกเขาก็ไม่สามารถถอยกลับได้อีกต่อไป เขาเงยหน้าขึ้นสูดหายใจลึกอย่างช้าๆความลังเลความสับสนและความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาในอกแต่สุดท้าย ขาของเขาก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างอัตโนมัติ เสียงพื้นไม้เก่าครางเบาๆใต้เท้าของเขา มือของคิรินค่อยๆเอื้อมไปแตะประตู แต่เขายังไม่ผลักเข้าไป เขาเพียงเคาะเบาๆสองครั้งเพราะกลัวว่าถ้ากระแทกแรงประตูเก่านี้อาจจะหลุดออกมาทั้งบาน เสียงเคาะนั้นทำให้มีนาสะดุ้งเธอรีบลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วราวกับถูกจับได้ว่ากำลังปิดบังอะไรบางอย่าง เด็กหญิงรีบหลบไปหลังแม่ด้วยความตกใจดวงตาเบิกกว้างราวกับกลัวว่าจะเป็นเจ้าของบ้านเก่าที่มาทวงหนี้หรือบางครั้งอาจเป็นคนในละแวกนี้ที่ชอบเข้ามารบกวน มีนามองประตูด้วยมือที่สั่นเธอค่อยๆเดินเข้าไปแล้วเปิดออกอย่างระมัดระวัง ทันทีที่เธอเห็นใบหน้าของคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาของเธอเบิกกว้างทันทีครับคุณคิริน น้ำเสียงของเธอแผ่วเบาเต็มไปด้วยความตกใจ จนแทบพูดไม่เป็นคำ คิรินยืนอยู่ตรงนั้นด้วยเสื้อเชิ้ตที่ยังดูเรียบหรูแม้จะเดินตามเธอมาผ่านตรอกแคบๆหลายกิโล เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดอะไรดี เขาเพียงยืนมองมีนา และเด็กหญิงข้างในห้องอย่างเงียบงัน แสงจันทร์จากด้านหลังเขาส่องเข้ามาในห้องทำให้มีนามองเห็นเงารูปทรงของคฤหาสน์ความหรูหราและชีวิตที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสเข้าใกล้เป็นของจริง เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมาทับ ความลับที่เธอเก็บซ่อนไว้มานาน ถูกเปิดออกโดยไม่ทันตั้งตัว มีนาก้มหน้าลง น้ำเสียงสั่นจนแทบกลั้นไม่อยู่ ค่ะ ขอโทษค่ะคุณ หนูไม่ได้ตั้งใจจะเอาอาหารออกมาเยอะ หนูแค่ เธอกลืนคำพูดลงคอ เหมือนไม่กล้าพูดประโยคที่เหลือ คิรินมองเธอนิ่งๆ เขาไม่เคยเห็นมีนาในมุมนี้มาก่อน มุมที่อ่อนแอไม่ใช่แม่บ้านเงียบขรึมที่ทำงานอย่างมีวินัยทุกวัน แต่เป็นแม่คนหนึ่งที่กำลังพยายามปกป้องลูกด้วยความสิ้นหวังทั้งหมดที่มี เขามองเข้าไปในห้องแคบๆอีกครั้ง เห็นผ้าห่มเก่าขาดขาดวางบนพื้นแทนที่นอน เห็นภาชนะเก่าแตกที่ถูกซ่อมด้วยเทปเก่า เห็นถังน้ำพลาสติกเพียงใบเดียวที่ใช้เก็บน้ำดื่ม และเห็นเด็กหญิงที่ยืนหลบอยู่ด้านหลังแม่อย่างหวาดหวาดคิรินรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างบีบคอจนพูดไม่ออก เขาเพิ่งเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่ามีนาไม่ได้แค่ใช้ชีวิตลำบาก แต่เธอกำลังเอาชีวิตรอดไปวันๆ มีนาพยายามยิ้มทั้งที่ใบหน้าซีดเซียว เธอโค้งศีรษะอย่างลนลาน อย่าลงโทษหนูเลยนะคะคุณ หนูทำงานหนักขึ้นก็ได้หนูจะไม่เอากลับไปอีกแล้ว แค่วันนี้ วันนี้หนูอยากให้ลูกมีอะไรกินจริงๆ เสียงของเธอสั่นจนเหมือนจะร้องไห้ออกมาตรงนั้น มือก็กำชายเสื้อแน่นอย่างควบคุมตัวเองไม่อยู่ คิรินยกมือขึ้นเบาๆ มีนา ผมไม่ได้มาลงโทษคุณ หญิงสาวชะงักเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนหวาดกลัวและไม่เชื่อ คิริมองเธอด้วยสายตาที่อ่อนลง อ่อนลงมากกว่าที่เขาเคยแสดงต่อพนักงานคนไหนในชีวิต เสียงของเขาเบาลงนุ่มลงจนเหมือนคนละคนจากเจ้าของคฤหาสน์ผู้เย็นชา ผมแค่ไม่รู้เลยว่าคุณกับลูกต้องอยู่แบบนี้ มีนานิ่งค้าง เธอไม่กล้าตอบ เพราะกลัวว่าถ้าพูดออกมาน้ำตาจะไหลไม่หยุด คิรินก้าวเข้าไปอีกก้าว แสงจากถนนส่องให้เห็นฝุ่นหนาที่ลอยอยู่ในอากาศ สายตาของเขามองไปยังเด็กหญิงตัวน้อย ที่ตอนนี้กำลังยืนกอดตุ๊กตาผ้าที่เย็บซ่อมจนแทบจำรูปร่างเดิมไม่ได้ คิรินเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆ ผมขอเข้าไปข้างในได้ไหม มีนาตกใจทันที ไม่ใช่แค่เพราะเขาขอเข้าไป แต่เพราะสถานที่แบบนี้มันไม่คู่ควรกับคนอย่างคิรินแม้แต่น้อย ที่นี่มัน มันไม่สะอาดค่ะคุณมันเละไปหมดหนูไม่อยากให้คุณ แต่คิรินส่ายหน้าเบาๆ ผมแค่อยากเห็นโลกของคุณด้วยตาของผมเอง หญิงสาวยืนนิ่งราวกับไม่รู้ว่าควรทำยังไง หัวใจของเธอเต้นแรงไม่ต่างจากตอนที่ถูกไล่ตามในฝันร้าย เธอค่อยๆถอยไปด้านข้างเปิดทางให้เขาก้าวเข้าไป และเมื่อคิรินก้าวข้ามธรณีประตูไม้ผุๆนั้น เขาก็ได้สัมผัสสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน กลิ่นความยากจน กลิ่นของการต่อสู้ และกลิ่นของคนที่ใช้ชีวิตบนความหวังเพียงเล็กน้อย แต่พยายามยืนหยัดต่อไป เมื่อคิรินก้าวข้ามธรณีประตูไม้ผุๆนั้น เข้าไปกลิ่นอับชื้นภายในห้องก็ลอยปะทะหน้าเขาทันที ไม่ใช่กลิ่นสกปรกที่ไม่น่าเข้าใกล้แต่เป็นกลิ่นของที่พักอาศัยที่ขาดการดูแลมานานกลิ่นที่บอกว่าคนในบ้านนี้ไม่มีทางเลือกมากนัก และต้องพยายามใช้ชีวิตกับสิ่งที่มีอยู่เพียงเท่านี้ พื้นปูนเย็นๆขรุขระจนเห็นรอยแตกเป็นเส้นยาวหลายจุดบางช่องถูกอุดด้วยผ้าขี้ริ้วที่ขดตัวจนแข็งเพราะสะสมฝุ่นไว้หลายปี แสงไฟเพียงดวงเดียวบนเพดานกระพริบทีๆราวกับจะดับทุกเมื่อทำให้เงาของทุกอย่างในห้องยิ่งดูหม่นหมอง เด็กหญิงตัวเล็กที่หลบอยู่หลังแม่ค่อยๆโผล่หน้ามามองเขาดวงตากลมโตสะท้อนแสงแผ่วๆแต่ความไร้เดียงสาในนั้นเต็มไปด้วยความระแวงเพราะไม่รู้ว่าคนแปลกหน้าในชุดหรูหราจะมาทำอะไร คิรินก้มลงเล็กน้อยเป็นท่าที่เขาไม่เคยทำต่อใครที่ไม่ใช่ระดับผู้บริหารแต่ตอนนี้เขาทำโดยไม่ต้องคิดเพราะเด็กคนนี้ทำให้เขารู้สึกถึงบางอย่างที่เขาไม่เคยสัมผัสจากเพื่อนร่วมวงการหรือคนในชีวิตหรูหราเลย สวัสดีชื่ออะไรครับ เสียงของเขาอ่อนลงอย่างไม่ตั้งใจ เด็กหญิงไม่กล้าตอบเพียงกำชายเสื้อของมีนาแน่นขึ้น มีนาเห็นดังนั้น จึงค่อยๆพูดแทนด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ชื่อน้ำฝนค่าลูกหนู เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่ก็พยายามทำให้มั่นคงเพื่อไม่ให้ลูกกลัวคิรินพยักหน้าเบาๆเขาก็มองมุมเล็กๆในห้องซึ่งน่าจะเป็นที่นอนของน้ำฝน มันไม่มีเตียงไม่มีฟูกเป็นเพียงผ้าห่มบางๆปูทับผ้าห่มเก่าอีกชั้นมีหมอนที่แทบไม่มีไส้เหลือให้รองหัวตอนเขาเดินเข้าไปใกล้มันยุบลงเหมือนพร้อมจะแตกเป็นชิ้นๆเขารู้สึกเหมือนมีหินหนักๆวางทับอกของเขา ความจริงที่มีนาพยายามปิดบังมาตลอด มันชัดเจนจนเขาไม่ต้องถามอะไรเลยเขาเดินช้าๆสำรวจห้องด้วยสายตาเห็นกาต้มน้ำเก่าที่มีรอยบุถ้วยที่แตกตรงขอบและชั้นไม้ที่เอียงจนเกือบล้มมีนาสังเกตเห็นสายตาของเขาเธอรีบพูดขึ้นเหมือนพยายามจะอธิบายแม้รู้ว่าไม่มีคำอธิบายไหนทำให้สถานที่นี้ดูดีขึ้นได้ที่นี่มัน มันเก่าไปหน่อยค่ะคุณหนูกับลูกอยู่กันเท่าที่พอไหวขอโทษนะคะที่มันไม่ค่อยน่าดู เธอก้มหน้าลงอย่างอาย สภาพที่เธอใช้ชีวิตอยู่มันน้อยกว่าสิ่งที่คนธรรมดาควรมีด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึงว่ามันเทียบไม่ได้เลยกับคฤหาสน์ของเขา คิรินส่ายหน้าเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะรังเกียจแต่เพราะเขารู้สึกผิดยิ่งกว่าครั้งไหนๆมีนา คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษ เสียงเขานุ่มอย่างที่เจ้าตัวเองยังไม่คุ้น มีนามองหน้าเขาอย่างไม่เชื่อเธอจับมือไว้กันสั่น คิรินเลยถามขึ้นอย่างจริงจัง ทำไมคุณไม่บอกผมว่าคุณลำบากขนาดนี้ มีนาเงียบไปนาน นานจนได้ยินเสียงหยดน้ำจากหลังคารั่วดังแม่ลงในกะละมังเก่าๆ สุดท้ายเธอจึงเอ่ยเบาๆ เพราะหนูกลัวข้าหนูกลัวว่าจะถูกไล่ออกจากงานถ้าคุณรู้ว่าหนูเอาอาหารกลับไปทุกวัน เธอก้มหน้า แล้วถ้าหนูไม่มีงานน้ำฝนก็จะไม่มีข้าวกิน เสียงสะอื้นของเธอแตกพร่าจนเด็กหญิงต้องจับมือแม่ไว้แน่นขึ้น น้ำฝนเงยหน้าขึ้นมองแม่อย่างเป็นห่วงแม้ตัวเองจะยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจทุกอย่าง คิริมองภาพสองแม่ลูกตรงหน้า มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยเห็นในละครหรือในเฟรมกล้องโฆษณาประโยชน์สาธารณะ มันคือความจริง ความจริงที่ทำให้เขาเข้าใจว่าบางคนต้องสู้เพียงเพื่อมีข้าวกินหนึ่งมื้อ และเขา คนที่มีเงินมากพอจะซื้ออาหารทิ้งวันละหลายกิโล กลับไม่เคยมองเห็นความจริงนี้เลยจนกระทั่งคืนนี้ คิรินค่อยๆย่อเข่าลงนั่งระดับเดียวกับเด็กหญิง เพื่อไม่ให้เธอรู้สึกหวาดกลัว เขามองเด็กในสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เขาเองก็อธิบายไม่ถูก อาจจะเป็นความสงสาร อาจจะเป็นความห่วงใย หรืออาจจะเป็นความรู้สึกผิดที่ลึกที่สุดที่เขาเคยมี น้ำฝนหนูกินอิ่มหรือยังครับ เด็กหญิงลังเลก่อนตอบเบาๆ อิ่มค่ะแต่ถ้าแม่ยังไม่กินน้ำฝนก็กินไม่อร่อย คิรินหันไปมองมีนา เห็นใบหน้าที่กำลังฝืน ยิ้มทั้งที่ดวงตาแดงก่ำ เขาพูดเพียงประโยคสั้นๆ ตั้งแต่วันนี้ผมจะไม่ยอมให้คุณต้องลำบากแบบนี้อีกแล้ว มีนาชะงักทันที น้ำฝนก็เงยหน้ามองอย่างงุนงง แววตาของคิรินนิ่งจริงจัง เหมือนคนที่ตัดสินใจบางอย่างในใจอย่างหนักแน่น มีนามองคิรินอย่างไม่เชื่อสายตาเพราะคำที่เขาพูดออกมา มันต่างจากสิ่งที่เธอเคยเจอจากผู้ว่าจ้างคนก่อนๆ โดยสิ้นเชิงเธอไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไรมือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่หัวใจก็เต้นแรงอย่างหนักจนหายใจติดขัด คิรินยืนขึ้นช้าๆเขามองไปรอบห้องที่เต็มไปด้วยรอยแตกฝุ่นและความเหนื่อยยากที่สะสมมานานเกินกว่าที่แม่บ้านคนหนึ่งควรต้องเผชิญเขายืนเงียบเหมือนค่อยๆซึมซับทุกความจริงที่มีนาไม่เคยพูดออกมา ผมขอโทษ เสียงของเขาเบาลงจนเกือบเป็นกระซิบ ผมไม่เคยรู้เลยว่าข้างหลังรอยยิ้มของคุณมันยากขนาดนี้ มีนาก้มหน้าน้ำตาหยดหนึ่งไหลลงที่พื้นอย่างเงียบงันเธอพยายามเช็ดออกเร็วที่สุดแต่คิรินก็เห็นมันชัดอยู่ดี หนูไม่ได้อยากให้คุณรู้ค่ะ เธอพูดเสียงสั่น เพราะถ้าคุณสงสารหนู หนูไม่อยากรู้สึกว่าเป็นภาระใคร คิรินส่ายหน้า ไม่ใช่ความสงสารมีนา แต่เป็นความรับผิดชอบของผมต่างหาก เด็กหญิงน้ำฝนค่อยๆเดินออกมาจากด้านหลังแม่เธอจับมือแม่เบาๆก่อนเงยหน้ามองคิริน ด้วยสายตาใสซื่อแม้จะมีความกลัวแต่ก็มีความหวังบางอย่างแทรกอยู่ในนั้น คิรินย่อตัวลงให้เท่ากับระดับสายตาของน้ำฝนเขายิ้มให้อย่างอบอุ่นเป็นรอยยิ้ม ที่ไม่ค่อยมีใครเคยเห็นบนใบหน้าเขาในโลกธุรกิจที่แข็งกระด้างมาตลอดหลายปี น้ำฝนหนูอยากไปโรงเรียนไหมครับ เด็กหญิงพยักหน้าช้าๆ อยากค่ะแต่แม่บอกว่าโรงเรียนมันไกลแล้ว ต้องมีเงินค่าชุด หนูก็เลยยังไม่ได้ไป ประโยคนั้นทำให้คิรินรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ เขาหันไปมองมีนา ซึ่งยืนหลบสายตาเหมือนรู้สึกผิดที่ไม่สามารถให้ลูกมีอนาคตที่ดีกว่านี้ได้ คิรินพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ตั้งแต่พรุ่งนี้น้ำฝนจะไปโรงเรียนผมจะจัดการทุกอย่างให้เองทั้งค่าเทอมค่าชุดหนังสืออุปกรณ์ทุกอย่าง มีนาเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจสุดขีด ค่ะคุณไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ค่ะหนู ผมอยากทำ คิรินพูดแทรก เพราะเด็กคนนี้สมควรมีอนาคตที่ดีไม่ใช่ถูกโลกบังคับให้โตเร็วกว่าที่ควรแบบนี้ น้ำฝนค่อยๆยิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มที่ช้าง่ายแต่มีค่าเกินกว่าที่ใครจะประเมินราคาได้ คิรินยืนขึ้นอีกครั้ง เขาเดินดูรอบห้องอย่างจริงจังไม่ใช่มองด้วยสายตารังเกียจแต่เป็นสายตาคนที่กำลังคิดว่าจะทำอย่างไร ให้สถานที่ที่ควรเรียกว่าบ้านนี้กลับมาน่าอยู่ขึ้น มีนาคืนนี้คุณกับน้ำฝนเก็บของที่จำเป็นเถอะครับ เขาพูดเสียงเรียบ ผมจะให้คนมารับคุณย้าย เข้าไปอยู่ในบ้านพักคนงานใหม่ ที่เพิ่งสร้างเสร็จในคฤหาสน์ไฟฟ้าน้ำเตียงทุกอย่างพร้อมหมด มีนาปิดปากด้วยมือสองข้างทันที ร่างทั้งร่างสั่นเทาจนแทบยืนไม่ไหว เธอไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะมีโอกาสแบบนี้ จากคนที่เธอคิดว่าเย็นชาและห่างไกลเกินไปกลับยื่นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตให้แบบนี้ คุณคุณให้หนูกับลูกไปอยู่ที่นั่นจริงๆเหรอคะ เธอถามทั้งน้ำตา คิรินพยักหน้า คุณเป็นคนทำงานหนักมีนาผมเคยเห็นคุณทำงานตั้งแต่เช้า จนค่ำไม่เคยบ่นไม่เคยขออะไรเลยสักอย่างถึงเวลาที่คนอย่างคุณควรได้รับสิ่งดีๆบ้างแล้ว ความเงียบปกคลุมไปทั่วห้อง มีนาไม่รู้จะพูดอะไร เธอเพียงคุกเข่าลงกับพื้นแล้ว ร้องไห้ออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ ขอบคุณค่ะคุณ ขอบคุณจริงๆ หนูไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไง คิรินรีบประคองเธอขึ้น อย่าพูดแบบนั้นผมไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนคุณแค่ดูแลบ้านผมอย่างที่คุณทำมาตลอดก็พอแล้ว น้ำฝนวิ่งเข้ามากอดขาแม่ แล้วเงยหน้ามองคิรินด้วยรอยยิ้มสดใสเป็นครั้งแรก ขอบคุณค่ะคุณลุง คิรินหัวเราะเบาๆ เรียกลุงก็ได้ครับแต่เร็วๆนี้อาจจะต้องเรียกว่าคุณอาแทนก็ได้ มีนามองเขาอย่างงงๆ แต่คิรินยิ้มกลับ เป็นรอยยิ้มที่มีอะไรซ่อนอยู่ลึกๆ ความรู้สึกอุ่นบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขาไม่ใช่แค่ความสงสาร ไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบ แต่มันเป็นสิ่งที่ลึกกว่านั้น ความผูกพัน ความเอ็นดู และความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสจากใครในคฤหาสน์ใหญ่ที่ว่างเปล่าของเขาเลย คืนนั้นเขาเดินออกจากห้องเก่าๆ พร้อมลมหายใจที่เปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนใหม่ และปล่อยให้สองแม่ลูกจัดเตรียมของอย่างตื่นเต้น เมื่อเดินออกมาตากลมเย็นของยามค่ำเขาเงยหน้ามองท้องฟ้า รู้สึกอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่เขาทำในคืนนี้ไม่ใช่การช่วยเหลือแต่เป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวเล็กๆ ที่เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองกำลังตามหา และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของมีนาและน้ำฝนก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พร้อมกับหัวใจของคิริน ที่เริ่มเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ความหรูหราแต่คือการได้เห็นรอยยิ้มเล็กๆ ที่จริงใจจากคนที่เขาเลือกจะปกป้องด้วยทั้งชีวิต